สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวพี่กัญชวนเข้าครัวทำเมนู ผัดวุ้นเส้นเจค่ะ ผัดวุ้นเส้นผัดออกมากลิ่นหอมละมุนลิ้น ไม่มันไม่เลี่ยนเลยค่ะ วิธีทำเป็นยังไง ไปดูเลยค่ะ เริ่มจากส่วนผสมค่ะ วุ้นเส้นค่ะ ผัดวุ้นเส้นต้องมีวุ้นเส้นค่ะ พี่กัญใช้วุ้นเส้นของต้นสนนะคะ ขนาด สี่สิบ กรัมค่ะ สองห่อนำไปแช่น้ำไว้สัก ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็ยกขึ้นสะเด็ดน้ำรอค่ะ ตามด้วยเห็ดหอมค่ะ พี่กัญใช้เห็ดหอมแห้งค่ะ ประมาณ สี่ห้า ดอกนำไปแช่น้ำไว้นะคะ จนเห็ดหอมนิ่มนะคะ หลังจากนั้นก็บีบน้ำออกแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เห็ดหูหนูดำค่ะ เห็ดหูหนูดำนี้ก็ตัดโคนออกนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วหั่นเป็นชิ้นๆตามชอบเลยค่ะ แครอทค่ะ วันนี้พี่กัญใช้แครอทในการเพิ่มคุณค่าของอาหารนะคะ แล้วก็เพิ่มสีสันให้กับเมนูผัดวุ้นเส้นของเราด้วยค่ะ ตามด้วยข้าวโพดอ่อนค่ะ ที่มีคุณประโยชน์มากมาย และดีต่อสุขภาพนะคะ นำมาล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ กะหล่ำปลีค่ะ กะหล่ำปลีที่ทำอะไรก็อร่อยค่ะ ใครจะหั่นยังไงก็ได้นะคะ ส่วนพี่กัญวันนี้ก็จะหั่นชิ้นหนาๆหน่อยค่ะ หั่นเป็นเส้นใหญ่เลยค่ะ หลังจากหั่นเสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาดเตรียมไว้นะคะ และน้ำในแก้วนี้ที่เห็นก็คือน้ำแช่เห็ดหอมค่ะ เดี๋ยวจะนำไปผัดเพิ่มความหอม แล้วก็เพิ่มความกลมกล่อมด้วยค่ะ ส่วนเครื่องปรุงในวันนี้นะคะ ก็ใช้แค่ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสฝาเขียวเท่านั้นค่ะ เสร็จแล้วก็มาตั้งกระทะได้เลยค่ะ วันนี้พี่กัญใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะในการผัดค่ะ ใส่น้ำมันพอเริ่มร้อนแล้วนะคะ ก็ลงเห็ดหอมได้เลยค่ะ นำเห็ดหอมค่อยๆเจียวกับน้ำมันนะคะ พอเห็ดหอมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ กลิ่นนี้ก็โชยมาเลยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นพี่กัญก็จะทยอยลงผักเลยค่ะ เอาผักที่สุกยากที่สุดลงไปผัดก่อนนะคะ เริ่มจากข้าวโพดอ่อนค่ะ ผัดไปสักพักหนึ่งนะคะ ข้าวโพดอ่อนเริ่มสลดแล้ว ก็ลงแครอทเลยค่ะ พี่กัญก็จะใส่น้ำสักหน่อยค่ะ เป็นน้ำแช่เห็ดหอมนะคะ ก็จะเพิ่มความหอม แล้วก็จะทำให้ผักเนี่ยสุกเร็วขึ้นค่ะ ตามด้วยเห็ดหูหนูดำค่ะ วันนี้กินอาหารให้เป็นยากันนะคะ เห็ดหูหนูดำเนี่ยช่วยซ่อมแซมสิ่งที่สึกหรอในร่างกายค่ะ แถมยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีค่ะ ส่วนกะหล่ำปลีเนี่ยก็ช่วยบำรุงหัวใจค่ะ ช่วยเสริมภูมิป้องกันหวัดได้ดี แถมมีแคลเซียมสูงช่วยบำรุงกระดูกและฟันด้วยค่ะ ผักแต่ละอย่างก็ให้คุณประโยชน์กับร่างกายไม่เหมือนกันนะคะ หาทานให้หลากหลายค่ะ จะได้ดีต่อสุขภาพนะคะ พอผักเริ่มสลดแล้วพี่กัญก็จะใส่วุ้นเส้นเลยค่ะ หลังจากใส่วุ้นเส้นแล้วเนี่ย น้ำแช่เห็ดหอมส่วนที่เหลือนะคะ ก็เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ ด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ ถ้าบ้านใครมีน้ำมันงานะคะ ก็เหยาะสักหน่อยค่ะ จะได้เพิ่มความหอมนะคะ ผัดไปสักพักหนึ่งค่ะ ตัววุ้นเส้นเนี่ยก็จะดูดซึมเอาน้ำแช่เห็ดหอมที่เทลงไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะนิ่มกำลังดีเลยค่ะ ผัดวุ้นเส้นจานนี้นะคะ เป็นผัดวุ้นเส้นเจค่ะ แต่มีคุณประโยชน์ครบถ้วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากเห็ดนะคะ ได้วิตามินจากผัก และก็แร่ธาตุต่างๆ ที่ร่างกายต้องการค่ะ ที่สำคัญอร่อยด้วยค่ะ ทำทีไรไม่เคยเหลือเลยค่ะ แล้วถ้าใครชอบเมนูนี้นะคะ พี่กัญก็ฝากด้วยค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่กัญทำเมนูต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พี่กัญก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่กับเมนูต่อไปของพี่กัญนะคะ สวัสดีค่ะ